สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลโดรนเกษตรคูโบต้า คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชัน การบินหลบหลีกสิ่งกีดขวางอัตโนมัติสำหรับโดรน DJI Agras T10 และ T30 ที่จัดจำหน่ายโดยสยามคูโบต้า สิ่งสำคัญที่เราห้ามลืมเลยนะครับ ก่อนการขึ้นบินต้องตรวจสอบสภาพแปลง สภาพอากาศ แล้วก็สภาพของตัวโดรนนะครับ ข้อต่อต่างๆของชุดตัวโดรนว่ามี การแตกหักหรือไม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแจ้งเตือนที่หน้าจอรีโมทแสดงผลนะครับ ถ้าหากว่าเจอการแจ้งเตือนบนหน้าจอแสดงผล ให้ทำการแก้ไขทันที รวมไปถึงการแต่งกายที่รัดกุม จะทำให้การบินโดรนปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ เมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการบินโดรนการเกษตรกันเลยครับ เมื่อเราสร้างแปลงเสร็จแล้วนะครับ ดึงแปลงมาใช้นะครับ โดยเข้าไปที่แฟ้มไฟล์ เข้าไปที่ทุ่งนะครับ เลือกแปลง เสร็จปุ๊บก็ดึงแปลงมาใช้นะครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
เมื่อตรวจสอบระบบเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสอบแปลงเสร็จแล้วก็ ขึ้น วิงวอนครับ หรือว่า invoke กดที่ใช่เลยครับ แล้วก็กดเริ่มต้นนะครับ รอมันโหลดจนเสร็จนะครับ แล้วก็ ตรวจสอบ ความผิดปกตินะครับ ไม่มีสิ่งปกติ ตรงนี้ก็ทำงานได้เลย
เริ่มการทำงาน เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
หลีกเลี่ยงอุปสรรคนะครับ กลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ทำงานต่อนะครับ และนี่ก็คือการใช้ฟังก์ชันการบินหลบหลีกสิ่งกีดขวางสำหรับโดรน DJI Agras T10 และ T30 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาแนะนำอะไรกัน รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ หากใครมีคำถามหรืออยากให้สอนอะไร ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับช่องสยามคูโบต้ากันด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ